หากเรามีประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ เราต้องตรวจหาเชื้อทันทีเลยหรือไม่ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเช็คตัวเองก่อนว่าเราใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระดับความเสี่ยงสูงหรือไม่ นั่นก็คือได้มีโอกาสพบเจอกันในพื้นที่ปิด อากาศไม่ถ่ายเท นานเกิน 15 นาทีครับ หรือได้พูดคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กัน โดยระยะห่างไม่เกิน 1 เมตร โดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย หรือเครื่องป้องกันใดๆ นานเกิน 5 นาทีครับ มีการไอหรือจามใส่กัน หรือทานอาหารเครื่องดื่มในภาชนะเดียวกัน หรืออยู่ในบ้านเดียวกันกับผู้ติดเชื้อครับ หากเราอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงนะครับ เราควรตรวจหาเชื้อทันทีครับ และที่สำคัญนะครับ หากเรารู้ตัวว่าเราอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูง เราต้องเว้นระยะห่างทันที สวมหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือบ่อยๆครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นครับ แต่ถ้าหากไม่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะครับ หรือไม่ได้อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน อย่าเพิ่งรีบไปตรวจครับ เพราะสถานที่ตรวจนั้นอาจจะมีความเสี่ยงที่คุณจะสัมผัสกับเชื้อโรคมากกว่า เพราะหลายคนที่ไปตรวจครับจะถูกคัดกรองมาแล้วว่าอยู่ในระดับความเสี่ยงสูง ดังนั้นหากคุณไม่ได้มีความเสี่ยงที่ชัดเจนนะครับ ให้เข้มงวดกับมาตรการของการป้องกันโรค และหมั่นสังเกตอาการครับ